เศษ124 ส่วน 2546 ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ เล่ม 6 แรงเอ โซมะต้องเดินทางไปทิวเขามังกรดาราภายใต้การเชิญชวนของมาเธอร์ดรากอนให้ร่วมงานเลี้ยงเต้นรำของเหล่ามังกร เขาได้พบกับนาเดน มังกรสาวไร้ปีกที่ไม่สามารถบินและพ่นไฟได้ พร้อมทั้งยังทราบถึงมหันตภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทิวเขามังกรดาราแห่งนี้ สำหรับพ่อบ้านใจกล้าเล่มนี้นอกจากจะหาเมียเพิ่มให้ตนเองแล้วยังหาเมียเพิ่มให้ลูกน้องด้วย ช่างสมเป็นพ่อบ้านใจกล้าจริงๆ สำหรับเนื้อเรื่องเล่มนี้เหมือนเป็นการขึ้นบทใหม่หลังจากที่พระเอกสามารถยุติสงครามรวบรวมราชอาณาจักรฟรีโดเนีย เอลฟรีเดน บวกอมิโดเนีย ได้สำเร็จก็เดินทางสู่บทต่อไปเมียคนที่ห้า ปรากฏตัวพร้อมทั้งเหตุการณ์ช่วงใหม่ที่ขยายสเกลออกไป และความลับที่ค่อยๆเปิดเผยออกมาทีละนิด มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ โซมะคาซึยะ พระเอก พระราชาของฟรีโดเนีย ได้รับคำเชิญจากเทียแมท มาเธอร์ดรากอน มารดาของเหล่ามังกรทั้งมวล ให้เดินทางมายังทิวเขามังกรดาราร่วมงานเต้นรำของเหล่ามังกรที่จัดขึ้น ซึ่งจริงๆงานนี้จะเป็นงานหาคู่ครองให้กับมังกรและอัศวินมังกรของราชอาณาจักรอัศวินมังกรนอทุน ที่ทิวเขามังกรดารานาเดนมังกรสาวที่ไร้ปีกไม่สามารถบินและพ่นไฟได้ มักจะชอบไปยังเมืองมนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆและเอาข้าวของมากมายกลับมา เธอที่ขังตัวอยู่ในถ้ำอ่านนิยายรักและดูเครื่องถ่ายทอดสุรเสียงจากทางจักรวรรดิที่เป็นศัตรูกับพวกมังกรอยู่เป็นประจำ ไม่ยอมออกมาซ้อมเต้นรำจนทำให้ไป มังกรขาว เพื่อนเพียงคนเดียวของนาเดน ต้องมาตามเพราะเทียแมทต้องการพบนาเดนนาเดนที่เข้าไปพบเทียแมทได้รับคำบอกกล่าวว่า ผู้ที่เห็นถึงคุณค่าของเธอกำลังจะมาในไม่ช้า ให้นาเดนเตรียมตัวไว้ แต่พอนาเดนออกมาได้พบรูบี้ มังกรแดง และเพื่อนที่ไม่ถูกกับเธอมักจะมาหาเรื่องเช่นทุกครั้ง พอนาเดนจะใช้สายฟ้าช็อตอีกฝ่าย พวกรูบี้ก็รีบคืนร่างเป็นมังกรแล้วบินขึ้นไปเยาะเย้ยบนท้องฟ้า ทำให้นาเดนที่ไม่สบอารมณ์กลายร่างเป็นมังกรวิ่งหนีไป พวกของโซมะที่ประกอบไปด้วยผู้ติดตาม 5 คนคือไอชา นักรบ ดาร์กเอลฟ์ ว่าที่มเหสีเอกลำดับ 2 คาร่า เมจเผ่ามนุษย์มังกร เพื่อนรักลีเชีย โทโมเอะ เด็กสาวเผ่าหมาป่า น้องสาวบุญธรรมพระเอก ฮาน อัศวิน องครักษ์ และคาเอเดะ หญิงสาวเผ่าจิ้งจอกเพื่อนสมัยเด็กของฮาน จอมเวท โดยปลอมตัวเป็นพ่อค้าเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้ชายแดนทิวเขามังกรดาราที่เป็นจุดหมายนัดพบกับพวกมังกรที่จะมารับแต่เมื่อไปถึงหมู่บ้านที่เป็นจุดหมายโซมะกับโดนเทียแมทวาบออกมาตามลำพังก่อนที่จะให้มิโกะมังกรพาตัวเขามาพบกับเธอที่ทิวเขามังกรดาราก่อน เทียแมทที่กลายร่างเป็นมนุษย์ได้บอกถึงเหตุผลที่พาตัวของโซมะมา เธอต้องการให้เขาเข้าร่วมงานเต้นรำของเหล่ามังกร เพราะมีแต่เขาที่เป็นกุญแจกับนาเดนจะสามารถหยุดยั้งพายุที่จะทำลายยังทิวเขามังกรดาราแห่งนี้ได้ ก่อนที่เทียแมทจะส่งตัวของโซมะไปพบกับนาเดน โซมะที่ได้พบนาเดนครั้งแรกในร่างมังกรดำ เห็นเธอที่กำลังส่งเสียงร้องตะโกนด้วยความน้อยใจและโศกเศร้าอยู่ นาเดนที่ได้รับหน้าที่ให้ดูแลโซมะจากเทียแมทจึงพาเขาเข้าไปในถ้ำ ทำให้โซมะเห็นถึงในถ้ำที่มีเตียงนอน นิยายรักและได้ดูมาเรีย จักรพรรดินีของจักรวรรดิที่ออกมาร้องเพลงและเต้นเหมือนกับไอดอล อีกทั้งยังทราบถึงชีวิตที่อิสระของเธอไม่แตกต่างไปจากเด็กสาวทั่วๆไปของญี่ปุ่นเท่าไหร่ ผิดกับเด็กสาวที่นี่ที่ต้องแบกรับสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งชื่อเสียงและวงตระกูล จึงเริ่มชอบเธอมากขึ้นในระหว่างที่พาชมทิวเขามังกรดาราที่มีขนาดใหญ่ โซมะที่ใช้ชื่อปลอมว่า คาซึมะ จึงขอให้นาเด้นกลายร่างเป็นมังกรให้เขาขี่ แต่นาเด้นกลับบอกว่า มังกรจะยอมให้แค่คู่ชีวิตเท่านั้นที่ขี่หลังได้ โซมะที่เห็นถึงนาเด้นเป็นมังกรที่มีลำตัวยาวจึงบอกว่าจุดที่ขี่น่าจะเป็นต้นคอมากกว่าหลัง เขาจึงสามารถขี่ยังต้นคอของเธอไปเที่ยวในทิวเขามังกรดาราและดูเธอล่าสัตว์เป็นอาหารด้วย แต่พวกรูบี้ที่บินมาหาโซมะเพราะทราบดีว่าเขาเป็นแขกของเทียแมทและเป็นผู้ที่จะเข้าร่วมงานเต้นรำจะต้องเป็นบุคคลสำคัญอย่างแน่นอน รูบี้จึงเสนอตัวขอให้โซมะเลือกเธอในงานเต้นรำ เพราะเธอพิเศษกว่าใครที่เป็นมังกรแดงที่บินได้เร็วและพ่นไฟได้ ผิดกับนาเด้นที่ไม่สามารถบินและพ่นไฟได้ สร้างยังความโศกเศร้าให้กับนาเด้น เพราะกลัวโซมะจะเลือกอีกฝ่ายแต่โซมะกลับบอกว่า สิ่งที่รูบี้บินและพ่นไฟได้ มันธรรมดาเทียบกับนาเด้นที่ปล่อยสายฟ้าได้เพียงตนเดียวยังพิเศษกว่า และบอกว่า จริงๆแล้วรูบี้ที่หาเรื่องนาเด้น เพราะอิจฉานาเด้นใช่ไหม สร้างยังความยินดีให้กับนาเด้นเป็นอย่างยิ่ง หลังพวกรูบี้จากไปแล้วโซมะได้บอกนาเด้นว่า จริงๆในโลกของเขา เธอน่าจะเป็นมังกรตะวันออกที่ไม่จำเป็นต้องมีปีกก็บินได้ เหมือนกับพวกรูบี้ที่เป็นมังกรตะวันตกปีกไม่สามารถทำให้ร่างขนาดใหญ่บินได้ สิ่งที่ทำให้บินได้คือพลังเวท ส่วนปีกมีหน้าที่บังคับทิศทางและเพิ่มความเร็วมากกว่า โซมะจึงให้นาเด้นในร่างมังกรลองหลับตาว่ายทวนน้ำตกขึ้นไป นาเด้นที่ทำตามว่ายอยู่นานจนรู้สึกร่างไม่ได้รับแรงกดดันจากน้ำตกจึงลืมตาขึ้นพบว่า กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า สร้างความยินดีให้เธอและอยากให้โซมะที่เห็นถึงคุณค่าเธอ เลือกเธอในงานเต้นรำโซมะที่ชอบนาเด้นแต่เขาที่มีคู่หมั้นอยู่4 คนแล้วจึงบอกเธอ ก่อนที่จะให้นาเด้นพาขี่หลังกลับไปยังฟรีโดเนีย เพื่อบอกการตัดสินใจที่จะรับนาเด้นเป็นมเหสีรองคนที่3ให้กับทุกคนรู้เมื่อกลับไปถึงฟรีโดเนียนาเด้นที่ได้ทราบความจริงว่าคาซึมะคือพระราชาโซมะจึงตกใจ ส่วนโซมะได้บอกการตัดสินใจของเขาให้กับทุกคนทราบ ลีเชีย นางเอก องค์หญิงเอลฟรีเดน ว่าที่มเหสีเอกอันดับหนึ่ง จึงขอคุยเป็นการส่วนตัวกับนาเดน ในขณะที่จูน่า นักร้อง ว่าที่มเหสีรองอันดับสอง และโรโรอา เจ้าหญิงของอมิโดเนีย ว่าที่มเหสีรองอันดับหนึ่ง ก็ได้ยกให้เป็นการตัดสินใจของลีเชีย ในห้องอาบน้ำลีเชียถามถึงความตั้งใจของนาเดนว่า ยอมรับถึงความรักที่เหมือนเป็นการจัดฉากของเทียแมทและสามารถยอมรับทุกคนเป็นครอบครัวได้ไหม ซึ่งนาเดนบอกว่าถึงจะเป็นการจัดฉาก แต่ความรู้สึกที่มีต่อโซมะเป็นของเธอเองและเธอก็อยากอยู่ร่วมกับพวกของโซมะและลีเชียด้วย จึงทำให้ลีเชียยอมรับเธอวันต่อมาเมื่อลีเชียทราบถึงความเร็วในการบินของนาเดนที่บินไปทิวเขามังกรดาราแค่ 2-3 ชั่วโมง เธอจึงขอไปด้วยเพราะต้องการพานาเดนไปหาไอชาให้ยอมรับนาเดนอีกคน นาเดนจึงพาโซมะกับลีเชียที่นั่งอยู่ในกอนโดล่าบินไปหาไอชาที่ยังอยู่ที่หมู่บ้านชายแดนทันที พอไปถึงก็ได้พบกับพวกของคาร่า ฮันและคาเอเดะที่ต้องรับมือกับความเสียใจของไอชาที่โซมะหายตัวไปจนอาละวาด พวกเธอทั้งสามจึงรับมือด้วยการฝึกซ้อมการต่อสู้กับไอชาจนหมดแรง เมื่อได้เจอยังโซมะแล้ว ไอชาก็กลับมาดีใจพร้อมทั้งยอมรับนาเด้นอย่างง่ายดาย ตอนกลางคืนลีเชียจึงให้โซมะค้างห้องเดียวกับไอชา เพื่อปลอบใจเธอแต่ไอชาขอแค่จูบก่อนเพราะต้องการให้ลีเชียมีทายาทก่อนจึงจะยอมให้กำเนิดทายาทของโซมะ วันต่อมาพอนาเด้นพาทุกคนนั่งในกอนโดล่าบินกลับทิวเขามังกรดารา ยกเว้นโทโมเอะที่ต้องรอที่หมู่บ้านกับอินุกามิที่เป็นองครักษ์เพราะไปได้แค่5 คน กลับพบพายุขนาดใหญ่กำลังทำลายทิวเขามังกรดาราอยู่ โซมะในตอนแรกคิดที่จะให้นาเดนบินพาเขาเข้าไปในใจกลางพายุ เพราะโซมะได้ยินคำพูดบางอย่างที่เขาเข้าใจเพียงคนเดียวจึงคิดที่จะมุ่งหน้าไปต่อ แต่คนอื่นๆที่อยู่ในกอนโดล่ากลับทนไม่ไหว จึงต้องรีบกลับไปยังห้องโถงของทิวเขามังกรดาราที่พวกมังกรกำลังชุมนุมกันอยู่ก่อน เมื่อไปถึงในห้องโถงกลับพบว่ามังกรตนอื่นๆกำลังรุมทำร้ายรูบี้อยู่ เพราะเทียแมทที่ในยามนี้กำลังปกป้องไข่มังกรบอกว่าผู้ที่จะช่วยทุกคนได้คือมังกรไร้ปีกที่บินฝ่าพายุได้ เมื่อนาเดนหายไปทุกคนจึงเอาความผิดไปลงที่รูบี้ที่มักมาหาเรื่องนาเดนเป็นประจำแทน นาเดนที่เห็นและได้กำลังใจจากโซมะจึงออกไปห้ามทุกคน บอกว่าถึงแม้ทุกคนจะไม่เคยมาหาเรื่องเธอแต่ก็แอบว่าร้ายเธอลับหลังผิดกับรูบี้ที่กล้ามาพูดต่อหน้าเธอ จึงทำให้ทุกคนเลิกทำร้ายรูบี้ รูบี้ที่มองยังนาเดนพร้อมทั้งยอมรับว่าจริงๆแล้วเธออิจฉาในความพิเศษของนาเดนที่แตกต่างจากทุกคนอย่างที่โซมาบอกจริงๆ ส่วนนาเดนกลับบอกว่าเธอก็อิจฉาในความธรรมดาของรูบี้เหมือนกัน ก่อนที่ฮันจะเข้ามาปลอบใจและคาเอเดะเข้ามาช่วยรักษาแผลให้กับรูบี้ แต่พอรูบี้เห็นนาเดลกลายเป็นมังกรให้โซมะและไอชาขี่หลังเข้าไปในพายุโซมะได้รับพรคุ้มครองจากมังกรในฐานะคนรักจึงต้องจับตัวไอชาไว้ไม่ให้เธอตก รูบี้จึงขอร้องให้ฮันที่เป็นอัศวินช่วยเหลือเธอให้สามารถบินเข้าไปในพายุ ฮันจึงเอาสุสุมุคุงมาร์ค 5ไลท์ อุปกรณ์ช่วยเพิ่มความเร็วของไวเวิร์นติดตั้งให้ก่อนที่เขาที่เป็นอัศวินไวเวิร์นจะขี่หลังรูบี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วย สร้างความไม่พอใจนิดๆให้กับคาเอเดะที่เพิ่งกลายเป็นคู่หมั้นของฮันที่เขาเหมือนไม่รู้ถึงเรื่องการขี่หลังมังกรเลย โซมะกับนาเดนที่อยู่บนท้องฟ้าเห็นถึงใจกลางของพายุเป็นลูกบาศก์ที่ส่งเสียงภาษาญี่ปุ่นที่เขาเข้าใจได้เพียงคนเดียวออกมา มันที่คิดจะทำลายทิวเขามังกรดารา เพราะต้องการให้เทียแมททำลายมัน อีกทั้งยังปลดปล่อยลูกบาศก์ขนาดเล็กลงไปอย่างไม่หยุดกลายเป็นระเบิดเพื่อทำลายทุกสิ่ง ถึงนาเดนจะใช้สายฟ้าและไอชาจะใช้คลื่นดาบฟันจัดการได้ แต่ก็มีจำนวนมากมายจนจัดการได้ไม่หมด ก่อนที่รูบี้ที่หุบปีกจะพุ่งบินมาด้วยความเร็วของอุปกรณ์ช่วยบินพ่นไฟทำลายลูกบาศก์ที่เหลือ โซมะจึงสั่งให้ฮันและรูบี้ไปบอกให้ทุกคน และมังกร ที่ด้านล่างช่วยทำลายลูกบาศก์ก่อนที่จะตกถึงพื้น ส่วนตัวเขา ไอชากับนาเดนจึงเข้าไปในใจกลางพายุ ฟังถึงเสียงของลูกบาศก์ที่ต้องการโดนทำลาย โซมะจึงสั่งเป็นภาษาญี่ปุ่นให้มันไปทำลายตัวเองที่อื่น ก่อนที่มันจะรับปากและหายไป พอจบเรื่องราวฮานที่ขี่หลังรูบี้จึงทราบถึงปัญหาการขี่หลังมังกรและโดนคาเอเดะโกรธส่วนรูบี้ที่ไม่คิดอะไรคิดจะอยู่เป็นโสดไปอีก 80 ปีรอฮานตายค่อยเลือกคู่ในงานเต้นรำ แต่คาเอเดะกลับตัดสินใจให้ฮันรับรูบี้เป็นภรรยาอีกคน ทั้งสั่งห้ามไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกไปเทียแมทจึงเรียกทุกคนเข้าพบและยอมรับการตัดสินใจของนาเดนและรูบี้ โซมะที่สงสัยถึงโลกใบนี้กับโลกของเขาน่าจะเกี่ยวข้องกัน เพียงแต่แตกต่างกันที่แกนเวลาเพราะไหนจะภาษาญี่ปุ่นที่เป็นชื่อของโทโมเอะและคาเอเดะ ไหนเทียแมทที่เจอครั้งแรกและลูกบาศก์ใจกลางพายุจะบอกคุ้นเคยกลิ่นอายของเขา แต่เทียแมทบอกได้แต่ว่าเธอและลูกบาศก์เป็นตัวตนเก่าแก่ที่เหลืออยู่ พวกลีเชียและทุกคนเป็นตัวตนใหม่ ส่วนโซมะเป็นอะไรที่เก่าแก่กว่านั้น ถ้าอยากได้คำตอบจริงๆจงไปถามเธอที่ทางเหนือ แดนปีศาจ ก่อนที่งานเต้นรำจะถูกจัดขึ้นโดยฮันได้ไปขอรูบี้เต้นรำในฐานะอัศวิน ตามด้วยโซมะที่ขอนาเด้นเต้นรำในฐานะพระราชาตอนพิเศษท้ายเล่มหนึ่ง ชาญ น้องสาวมาเรีย ได้ฝากยังไวน์กลับมาพร้อมทูตของฟรีโดเนียมาให้กับฮาคุยะ นายกรัฐมนตรีพระเอก ส่วนฮาคุยะก็ฝากแก้วไวน์กลับไป ก่อนที่ทั้งสองจะนั่งดื่มไวน์ผ่านเครื่องส่งสัญญาณบ่นถึงเจ้านายและพี่สาวของตนเอง 2 รายการ Nameless Hero ที่ฉายถึงความยากลำบากของนักวิจัย ที่ต้องหายังสิ่งทดแทนวัสดุรับแรงกระแทกที่อัจฉริยะอย่างจีเนียคิดมาได้ แต่มีต้นทุนสูงก่อนจะพบยังใยแมงมุมที่สามารถผลิตได้ง่ายและราคาถูก 3 จีเนีย นักวิจัยอัจฉริยะที่ถึงขนาดเอาสมบัติของชาติอย่างถุงผู้กล้าไปแช่แม่น้ำ เพราะอยากรู้ว่าจุได้เท่าไหร่ และถึงขนาดใส่ยังสาธุคุณซอสเข้าไปเพื่อทดสอบดูว่าเวลาของสิ่งที่ใส่เข้าไปมันหยุดลงหรือไม่ สร้างความหนักใจให้กับลุดวิน นายกอง ที่เป็นคู่หมั้น ส่วนทางด้านภูตเมรูล่าที่เป็นคู่หูวิจัยก็ถึงขนาดเอาหัวมุดเข้าไปดูก่อนที่จะเข้าไปทั้งตัวโดยมีจีเนียช่วยจับข้อเท้าไว้สร้างความหนักใจให้ทั้งลุดวินและซอสที่เฝ้ามองทั้งคู่ 4 พอกลับถึงฟรีโดเนียเป้าหมายต่อไปที่ต้องไปเยือนคือสาธารณรัฐทอร์กิสทางใต้ที่หนาวเย็น พวกนาเดน รูบี้คาร่าที่มีสายเลือดมังกรไม่ถูกกับอากาศหนาวจึงไปด้วยไม่ได้ ส่วนลีเชียเกิดอาการคลื่นไส้ ไม่สบายระหว่างบินกลับมา น่าจะท้อง ดาว จึงไปด้วยไม่ได้อีกคนโซมะจึงให้โรโรอาที่มีหัวการค้ากับจูน่าไปด้วยในฐานะองครักษ์ โดยมีไอชาโทโมเอะฮานคาเอเดะและอินุกามิติดตามไปด้วยเช่นเดิม